ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับนานัทนะครับนะนะก็ไม่เจอไม่เจอกันนานเลยครับนานะก็วันนี้ก็มาอยู่กันที่บอชะอำฟิชชิ่งนะครับนานะก็เป็นบอเป็น เป็นบอตกปลานะครับนานะก็วันนี้ก็จะเอารอกมารีวิวนะครับเป็นรอกของบริษัท WOLF นะครับรุ่น วี เอ็กซ์ สองร้อยนะครับนานะตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้มาดูสเปครอกตัวนี้กันเลยนะครับนานะ ก็รอกตัวนี้ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับนานะก็เป็นรอบเจ็ดนะครับนานะเป็นรอบกลางๆนะครับกบยางก็ได้กบกระโดดก็ดีนะครับนานะก็ เป็นรอบกลางๆนะครับนานะพลังเบรกเนี่ยให้มาอยู่ที่เจ็ดกิโลนะครับนานะตีปลาบอที่นี่ดูนะครับนานะว่ามันจะพลังเบรก มันปลาประมาณไซส์สี่ห้าโลเนี่ยมันจะ รับไหวไหมนะครับนานะก็ ประกบกับคัน คาลิโต้ด้วยครับนานะกับของบริษัทWOLFนะครับนานะตัวนี้เป็นเวทสิบยี่สิบนะครับนานะเดี๋ยวลองมาอัดปลาบอดูนะครับนานะกับปลาพวกปลาสวายปลาบึกนะครับไซส์ประมาณสี่ห้าโลนะครับนานะเดี๋ยวลองลองดูนะครับนานะว่ามันจะเอาอยู่ไหมเดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับฝากด้วยครับกับรอก วี เอ็กซ์ สองร้อยนะครับจากบริษัทWOLF ปลาบอไป หมดแล้ว ก็นี่นะครับนานะเดี๋ยวผมจะลองตีปลา ปลาบอให้ดูนะครับนานะก็บอนี่ก็จะเป็นพวกปลาสวายปลาปลาบึกให้ดูนะครับนานะก็รอกที่ใช้ก็จะเป็น วี เอ็กซ์ สองร้อยนะครับจากบริษัทWOLFนะครับนานะแล้วก็ คันก็จะเป็นคาริโตะนะครับจากบริษัทWOLFเช่นเดียวกันนะครับนานะตัวนี้เป็นเวทสิบยี่สิบนะครับนานะเป็นงานปลาช่อนนะครับนานะเดี๋ยวจะมาตีปลาพวกปลาสวายปลาบึกให้ดูนะครับนานะว่า มันจะรับปลาสี่ห้าโลไหวไหมเดี๋ยวลองดูนะครับนะนะก็อย่าลืมบอกครับสาย พี อี เป็นสายWOLFเหมือนกันนะครับ พี อี เป็น พี อี สามนะครับแปดนะครับนะนะก็ เอาไปตีงานปลาช่อนได้นะครับนะนะตีได้สบาย
เป็นของไพโอเนียทั้งชุดเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับนะนะ
One hour later.
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เก็บแล้วครับคันคาริโตนะครับจากบริษัทWOLFนะครับนะ แล้วก็เป็นรอก วี เอ็กซ์ สองร้อยนะครับ จากบริษัทWOLFนะครับสาย พี อี เป็นพีสามแปดนะครับ
คันไพโอเนียนะครับ จากบริษัทไพโอเนียนะครับ
นะ โอเค
เฮ้ยไอ้สู้ขันยี่ปอมไม่ได้ไหม
เป็นชุดการตีกระป๋อมนะครับนะ นี่ครับ
นะครับ
ปลา
อ่ารุดแล้วค่อยชั่ว
ไซส์ ไซส์ประมาณสามสามโลสี่โลนะครับนะ
อีก
ยกเลยไหม
ยกเลย
อย่าอย่าอย่า
ยกได้เกินอ่ะ แต่ที่ว่าหัก
หักไหม
หัก
อย่าอย่าพี่ครับ เก็บไว้เล่นเถอะ
หักแน่ต้องยกอ่ะ
นี่นะครับเป็นปลาสวายนะครับประมาณไซส์ประมาณสามสี่โลนะครับนะนะ
ครับ
รอกก็เป็นรอก วีเอ็กซ์
ใครมันช้อนนะ
สองร้อยนะครับราคาหลักร้อยนะครับแล้วก็คันก็เป็นคัน คาริโตคาริโตคาริโตนะครับนานาจากบริษัทWOLFนะครับนานะก็ชุดนี้ก็ราคาไม่ประมาณพันต้นนะครับนานะ ก็ราคาไม่แพงนะครับสามารถจับต้องได้ครับเดี๋ยวเอาปลาขึ้นมากันนะครับนานะ
หยุดเลยไหมนะ
ยกให้หน่อยด้วย พอได้ไหม คันมันอ่อนนะนะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่สามโล
โอ้ยไปไป
อ๋อห้าโลนะ
นี่ ประมาณประมาณกิโลได้พี่
ห้าโล
ประมาณห้าโลนะครับเป็นปลาสวายนะครับนานาก็ฝากชุดนี้ไปด้วยนะครับรอกราคาหลักร้อยกับคันราคาหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยนะครับรอก แล้วก็คันคาริโต้นะครับจากบริษัทWOLFรอกจากบริษัทWOLFแล้วก็สายเป็นสาย พี อี นะครับ พี สามทักแปดนะครับจากบริษัทWOLFนะครับนานาก็ ถือว่ามาเล่นปลาไซส์สามสี่โลเนี่ยถือว่าโอเคแล้วครับนานากับรอกราคาหลักร้อยนะครับนานาก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับรอกตัวนี้นะครับนานาก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กลับบ้านกันครับนานาสุดยอดมากครับ
เอาเขาส่งดีกว่ามั้ย
นะ
ส่งดีกว่ามั้ย
อ่ะเขาเอากล้องกล้องพี่
มันจะได้ไม่ต้องไปส่งฝ่าย
อ่า
ใส่ทางนี้ ทางหนอทางลงยูทูบ เอาไว้ไกลเอานี่